สวัสดีครับ ผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ F W L T H A I ตรงนี้อยู่ตรงข้ามตรงข้างประตูธรรมศาสตร์นะครับนี่อาคารคณะศิลปศาสตร์เก่า นะครับของธรรมศาสตร์ วันนี้พามารีวิวสำหรับคนที่ คนต่างจังหวัดไม่เคยพากรุงเทพนะครับ ว่าเรือข้ามฟากเนี่ย จะใช้บริการยังไงนะครับ นี่บริการเรือข้ามฟากนี่ขึ้นเป็นท่า อย่างตรงนี้นะครับ ก็จะมีหลายท่านะครับ มาดูวิธี การเดินทางด้วยเรือข้ามฟากนะครับ นะฮะ ตรงนี้มีป้ายบอกว่าเรือด่วนเจ้าพระยาไปนนทบุรีเนี่ยให้ไปทางอีกทางหนึ่งนะทางซ้าย นะครับ ก็ เขาจะมีอีกโซนหนึ่งนะครับ ที่เป็นเรือด่วนเจ้าพระยานะครับ อันนี้ก็มีบริการ แต่ทุกป้ายเนี่ยเขาไม่มีเขียนอย่างนี้นะเนี่ยเขียน Ferry Crossing Service ให้ฝรั่งเข้าใจได้ด้วยนะครับ มีท่าพระจันทร์ท่ารถไฟท่าพระจันทร์วังหลังศิริราชนะครับ นะ เดี๋ยวก็ไปดูกันครับ วันตอนนี้จะค่ำแล้วครับ ปกติจะมีร้านอาหารของขายคึกคักนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นร้านน้องท่าพระจันทร์นะ นี่ครับร้านน้องท่าพระจันทร์ร้านในตำนาน ของหลายคนมีแมวด้วย มันรอใครเนี่ย เดินไปครับ ก็ต้องขออนุญาตติด ยู อาร์ แอล นะครับ เพราะว่ากันคนก๊อปปี้นะฮะ ก็ตีห้าถึงสามทุ่มครับ หกโมงถึงสองทุ่มแล้วแต่ท่านะครับ นะฮะสามบาทครับผม โอ้ ตรงอีกช่องหนึ่ง อ๋อนี่เป็นทางออกมันนี่ต้องทางเข้า นี่ครับออกมาชมวิว ตอนเย็นๆฮะ ก็ถ้าไปท่าพระจันทร์จะมีถึงสามทุ่มและมีตั้งแต่ตีห้านะครับแต่ถ้าไป ท่ารถไฟเนี่ยครับก็จะมีแค่สองทุ่มครับ อันนี้ท่าพระจันทร์วังหลังครับ นี่ครับเรือก็ เขาจะมาเทียบนะครับอันนี้เป็นเรือใหญ่นะครับถ้าไปท่าเล็กๆเนี่ย จะเป็นอาจจะเป็นเรือไม้เล็กๆนะครับนะฮะ เรือเขาจะมาเทียบอย่างเงี้ยครับ โดยเรืออีกลำเนี่ยเขาก็จะรอออกนะฮะ เวลาเทียบเนี่ยเขาก็จะเอาเชือกมาผูกนะครับกับหลัก ที่อยู่บนโป๊ะนะครับนี่บนโป๊ะ นะฮะ นี่ก็คือทางลงโป๊ะนะครับ ถ้าช่วงกลางวันเนี่ยจะมี โดยเฉพาะเรือด่วนจะมีเจ้าหน้าที่ของ กรมเจ้าท่านะครับมาดูแลด้วยนะฮะ ก็ติดตาม Channel feelthai ใน YouTube นะครับ ด้านนู้นจะเป็นอีกลำนี้เข้ามาเทียบนะ เดี๋ยวคอยดูครับ เขาจะสลับกันนะครับ ลำนี้ก็จะไปตรงท่าวังหลังนะฮะ ที่เห็นอยู่ตรงนู้นนะฮะ เดี๋ยวนี้มีร้านอาหารมีของขายช้อปปิ้งเยอะแยะนะครับ ไปทางนู้นก็จะเป็นวัดระฆังที่เห็นเป็นปรางขาวๆเนี่ยวัดระฆัง นะครับ เลยไปแล้วก็จะเป็นวัดอรุณ แต่ว่าเรามองไม่เห็น ส่วนฝั่งตรงข้ามนี้ก็คือโรงพยาบาลศิริราชนะครับ นี่ครับ เขาจะเอาเชือกมา เกี่ยวตรงนั้นนะครับ จะมองไม่เห็น อ่า แล้วพอเรือก็จะเข้าเทียบนะฮะ นี่ครับ ขึ้นลงก็อย่างเงี้ยครับ ตรงนี้ขึ้นได้หลายทางนะฮะ อ๋อ ต้องขึ้นด้านโน้นนะครับ ถ้าขึ้นด้านนี้เนี่ย มันจะตันออกไม่ได้ครับ ทางออกอยู่ด้านโน้น เพราะว่าเขาใช้ ท่านู้นเนี่ยมาจ่ายตังค์ตรงท่านี้นะฮะ นะครับ มาจ่ายตังค์ท่านี้คนละสามบาทครับ ส่วนเราก็ลงนะครับ ก็ต้องใส่ ยู อาร์ แอล ไว้บ้างนะครับ กันคน ขโมยคลิปนะฮะ ระวังทางเดินด้วยนะครับ อันนี้ท่าพระจันทร์วังหลังนะครับ ป้ายอย่างนี้ ข้อปฏิบัติในการขึ้นเรือ ลงขึ้นลงยืนรอเรือหลังเส้นที่กำหนดไว้ รอให้กะลาสีคล้องเชือกผูกเรือและเรือถอยหลังเทียบชิดโป๊ะเทียบเรือก่อน รอให้ผู้โดยสารขึ้นจากเรือก่อนก้าวลงเรือ จับราวเหล็กทุกครั้งก่อนก้าวขึ้นจากเรือหรือลงเรือนะฮะ นี่ก็ตัวเรือนะครับ ด้านหน้าก็คนขับนะฮะ มี ชูชีพอยู่ด้านบนนะครับ ถ้าเป็นเรือด่วนชูชีพจะอยู่ใต้ที่นั่ง นะ ลักษณะชูชีพจะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยม นี่ครับ แผ่นสี่เหลี่ยมนะฮะ แล้วก็มีสายคล้อง ก็มีชูชีพใหญ่แบบนี้กันนะฮะ ที่เป็นแบบเราเห็นในหนังในเรือบ่อยนะฮะ นี่ก็ท้ายเรือครับ ตรงนี้เป็นที่นั่งลมโชยนะครับ แต่ตอนนี้ฝนตกปล่อยๆ ก็อาจจะไม่เหมาะที่จะนั่ง นี่ครับแม่น้ำเจ้าพระยา เดี๋ยวไปกันต่อครับ ก็มาต่อครับเรือเราก็กำลังจะออกจากท่านะครับเพราะว่าอีกลำเนี่ยเขาเจาะมาแล้วนะครับนี่ครับ งั้นเรือเราก็ถอยออกมาจากท่าแล้ว นี่ฮะ เดินเครื่องออกจากท่า อีกลำเขาก็จะเข้าไปเทียบแทนเรา แสงสวยครับตอนนี้ นู่นมีเรือด่วนมานะครับ เรือด่วนจะได้สิทธิ์ก่อนเรือข้ามฟากเสมอนะครับแล้วเรือข้ามฟากจะต้องรอเรือด่วนเสมอ นะฮะ เดี๋ยวนี้ก็มีเรือด่วนแบบ บริการนักท่องเที่ยวด้วยนะครับซึ่งก็ถ้าใครไม่ได้ เดินทางอะไรแบบนั้นก็ขึ้นแบบปกตินะครับจะดีกว่า เพราะว่าบริการนักท่องเที่ยวจะแพงกว่าครับ นี่ครับกำลังออกจาก ท่าพระจันทร์ครับ ปกติเนี่ยถ้าเป็นกลางวันเนี่ยคนจะเยอะนะครับ ต้องยืนกัน แต่ว่านี้เป็นเวลากลางคืนแล้วครับค่ำแล้วนะฮะ น่าจะใกล้ทุ่มแล้วนะครับก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นู่นเป็นสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้านะครับแล้วก็เลยไปหน่อยเนี่ยจะเป็นอ่า สะพานพระรามแปดนะครับที่เห็นเป็นไฟอยู่นะฮะ อันนี้เขาเปิดไฟไม่เต็มนะ เปิดไฟแค่บางๆ อันนี้มีเรืออ๋อเรือภัตตาคารผ่านมาครับ สวยเลย ไม่รู้เรืออะไรครับสวยดีครับ เรือด่วนออกไปแล้วนะครับลอกไปด้านนี้ เป็นลำยาวๆอยู่ด้านนู้นนะครับ นี่คือศิริราชครับใหญ่ครับตอนนี้เป็นเหมือนภูเขาใหญ่เลยนะมันเมือง ตึกด้านนู้นก็เคยเป็นที่ประทับของพระเจ้าอยู่หัวในบรมโกศรัชกาลที่เก้านะครับโอ้มีเครื่องบินผ่านมา เห็นไหมครับไฟแวบๆถ่ายยากครับกลางคืน โอ้โห มีบรรยากาศหลากหลายครับวันนี้นี่เรือโยงนะครับเรือลากเรือโยงเนี่ยเรือ ขนมันจะเป็นลำเล็กๆอยู่ข้างหน้าแล้วเขาลากโยงพวก เขาเป็นคาราวานเรือนะครับที่ขนสัมภาระ ขนบรรทุกต่างๆนะครับ ฝั่งนู้นไฟสวยๆเนี่ยเป็นท่ามหาราชนะครับก็ถามท่ามหาราชแล้วก็มาทำเป็นศูนย์การค้าเล็กๆใหม่ๆสวยเลยนะครับน่านั่งมากหลายร้านน่านั่งก็ใครสนใจก็แวะไปนะ ส่วนด้านนี้เนี่ย ตรงนี้จะเห็นวิวแล้วครับไกลสุดนู่นก็คือวัดอรุณนะครับเขาเปิดไฟอยู่แล้วก็อยู่ในระหว่างการบูรณะนะครับส่วนยอดมาเห็นตรงนี้เนี่ย นี่ก็คือ วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้ววังหลวงเก่านะฮะอันนู้นก็ท่าช้างครับผม อันนี้ถึงท่าวังหลังครับ พอลงแล้วก็ขึ้นนะ ครับให้เรียบท่าก่อน นี่เรืออีกลำออกไปอันนั้น ไปรู้สึกท่า ไปท่ามหาราชครับ นู่นครับวัดอรุณ นะฮะวัดอรุณแล้วก็วัดพระศรีรัตนศาสดารามอันนั้น ยอดนู้นน่าจะเป็น ยอดหลังคาพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทนะครับที่เป็นสถาปัตยกรรมแบบ ฝรั่งผสมไทยครับ อันนี้ขึ้นมาท่าวังหลัง ก็มีร้านอาหาร ร้านอาหารน่านั่งนะครับดูวิว ชมวิว นะฮะ นี่โป๊ะรับน้ำหนักได้หกสิบคนนะครับ ก็ ถ่ายมาให้เห็นบรรยากาศนะครับสำหรับคนต่างจังหวัดมาเที่ยวกรุงเทพ ข้ามเรือมาสามบาทนะครับนะฮะ ราคาผมรู้สึกว่าเขาจะมีผันเปลี่ยนกันนะตามช่วงเวลาด้วยไม่แน่ใจละ แต่ว่าก็ค่าเรือก็ประมาณอย่างเงี้ยสามบาทสมัยก่อนบาทเดียวครับ แล้วก็มาเป็นสองบาทอะไรเงี้ยเรื่อยมานะครับเรือข้ามฟากนะฮะ ตรงนี้เนี่ยก็ เลี้ยวขวาออกไปก็โรงพยาบาลศิริราช ตรงไปก็แยกศิริราชซ้ายก็วัดระฆังนะครับตรงนี้มีของช็อปของกินเยอะแยะนะฮะ ก็มากรุงเทพเนี่ยครับไม่ต้องกลัวครับ ก็พามารีวิวนะฮะส่วนตรงนู้นจะเป็นท่าเรือด่วนต้องขึ้นท่าตรงนู้นนะฮะ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาสวัสดีมาฝากกันครับสวัสดีครับ